สอง
ครับตอนนี้เราอยู่กับเจ๊ป่านนะครับ คุณบุษยรัตน์นะครับ เป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้พวกเราได้มาอยู่ที่นี่ตอนนี้ครับสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะน้องแมน
เป็นไงครับตอนนี้ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นช่วงที่เรากำลังชุลมุนกับการแจกข้าวแจกของนะคะ พอดีเป็นวันคริสต์มาสค่ะ ก็เลยทำให้เด็กๆที่นี่ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลจากตัวเมือง ก็เลยทำทำให้ทางหน่วยงานคริสตศาสนาเนี่ยเข้ามาจัดงานวันคริสต์มาสให้ค่ะ แล้วก็นำข้าวของถือว่าเป็นของขวัญนะคะ มามอบให้พี่น้องแถวนี้
ครับ
รวมทั้งยังได้ชักชวนนักศึกษาจากม.บูรพาจากม.ธรรมศาสตร์เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ด้วยเราเห็นว่านักศึกษาเหล่านี้เองเนี่ยเป็นพลังที่สำคัญของพี่น้องที่จะช่วยให้พี่น้อง <laughs> ได้ ได้ที่จะช่วยให้พี่น้องเนี่ยได้รับการช่วยเหลือในอนาคตนอกเหนือจากประเด็นเรื่องแรงงานแล้วที่น้องๆกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะสนใจในประเด็นของกลุ่มชาติพันธุ์เพิ่มขึ้น
ครับผมนี่ก็เป็น ความเห็นของเจ๊ป่านตัวจริงเสียงจริงนะครับ เดี๋ยวเรา พบกับรายการในช่วงต่อไปครับ